ครับวิธีคิดหน่วยกิตนะครับ ถ้ากรณีเป็นมีศูนย์กับรออยู่ด้วยนะครับ มีศูนย์กับรออยู่ด้วย นะถ้าเป็นกรณีแรกก่อนนะครับ กรณีแรกถ้าเป็น นะถ้าเป็นศูนย์ นะครับถ้าเป็นศูนย์เนี่ยเราก็คิดปกติเพราะตัวคูณตรงนี้นะครับก็คือ นะครับเป็นศูนย์อยู่แล้วคะแนนเขาจะเป็นศูนย์ นะครับถ้าเป็นศูนย์นะครับจะคิดปกติหน่วยกิตก็เอาหน่วยกิตของศูนย์เนี่ยมารวมด้วย นะครับ เกรดเฉลี่ยทั้งหมดก็จะเท่ากับ นะคะแนนรวมทั้งหมดในช่องนี้นะครับที่เอาเป็น ที่เป็นคะแนนเกรดคูณกับหน่วยกิตนะครับรวมทั้งหมดและหารด้วย จำนวนหน่วยกิตที่นักเรียนได้ นะครับที่นักเรียนได้ก็จะเป็นช่องนี้ครับ แต่ถ้าหากเป็นรอนะครับเป็นรอเรือเนี่ยเราจะไม่นำมาคิดนะครับอย่างเช่นวิชานี้นะครับ ของเด็กชายคนนี้ครับ วิชานี้ติดรอไว้2วิชาคะแนนที่คูณในช่องนี้นะครับจึงไม่มี นะครับจึงไม่มีก็ คูณช่องอื่นปกติแล้วก็บวกมันลงมาครับได้46แต่คะแนนที่แต่ตัวหารนะครับตัวหารคือจำนวนหน่วยกิตเนี่ยจะไม่รวม2วิชานี้ต้องหักออกไป1นะครับก็คือเป็นที่เราเรียนก็คือ 12.5 หารกันแล้วจะเป็น 3.68 นะครับตรงกับช่องนี้พอดี นะครับนี่กรณีที่เป็นรอนะครับ สรุปอีกทีนะครับถ้าเป็น0เนี่ยนะครับก็คิดปกติเอาหน่วยกิตมารวมช่องนี้จะเป็น0นะครับคะแนนจะเป็น0เห็นไหมครับถ้าเป็นหน่วยกิตเยอะเนี่ยคูณ0เข้าไปก็หายเลยครับ คะแนนก็จะหายไปเลย และตัวหารก็ยังไม่ลดนะครับตัวหารก็ยังเป็นคงเดิมอยู่ นะครับแต่ส่วนถ้าคะแนนนะถ้าเกรดตรงนี้ติดรอนะครับติดรอก็ ช่องคะแนนนี่ไม่มีอยู่แล้วนะครับก็บวกคะแนนปกติและส่วนตัวหารนี่จะนำ นะครับนำหน่วยกิตที่นักเรียนเรียนนะครับที่นักเรียนได้นะฮะได้ก็คือไม่รวม2วิชาที่ติดรอนะครับมาหารก็จะเป็นคะแนน GPA ในช่องนี้ครับ